สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะครับเช้านี้มาพ้อกับโกวิสากับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำมื้อวันอังคารที่ 26 ตุลาคม 2564 ช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับมีบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับแต่แผ่มาปกคลุมนะครับซึ่งจะให้ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับมีฝนน้อยลงนะครับเมื่อวานภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับบ่มีหม่องใดมีฝนตกนะครับสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อวานนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับวัดได้ 18.3 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับวันนี้ตัวการที่ให้ได้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาเนื่องจากมีบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับได้แผ่ปกคลุมมาที่ประเทศไทยตอนบนนะครับประกอบกับมี ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งจะให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับมีโอกาสเกิดฝนหน่อยในมื้อนี้นะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งครับมีเมฆบางส่วนตรงทางตอนล่างของจังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับพายุโซนร้อนมาเล่านะครับที่อยู่ทางทะเลแปซิฟิกนะครับ สิเคลื่อนที่ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพายุลูกนี้สิบ่มาประเทศไทยและก็จะบ่มีผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับ สำหรับวันนี้โอกาสเกิดฝนนะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาจะมีได้น้อยนะครับแต่ในวันที่ 28 นะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแห้งนะครับ ที่อยู่ทางตอนล่างของประเทศเวียดนามนะครับสิเคลื่อนที่มาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับซึ่งจะให้เกิดฝนตกในหลายพื้นที่ของบ้านเฮาด้วยครับ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับสิมีเมฆบางส่วนนะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-31 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ 22-23 องศาเซลเซียสนะครับ ช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับมีบริเวณความกดอากาศสูงแผ่มาปกคลุมนะครับซึ่งจะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮามีฝนน้อยนะครับแต่ในวันที่ 28 นะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับกำลังแห้งนะครับ ซึ่งอยู่ทางตอนล่างของประเทศเวียดนามนะครับสิเคลื่อนที่มาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับเหตุให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับมีฝนตกในหลายพื้นที่นะครับจากใดขอให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวไว้นะครับ ก็ขอ ให้พ่อแม่พี่น้องนะช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้แน่นะครับเพราะว่าพี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศ จากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกเมื่อนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีมีแฮงสบายดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน